สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming สำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นไกด์ของ Zhongli นะครับ Zhongli นั่นแหละ ตัวละครที่เรียกได้ว่าหล่อที่สุดในเกม แค่ยืนหายใจก็ยังหล่อนะ แล้วก็เป็นตัวละครที่ถือว่าเก่งที่สุดในเกมตัวหนึ่งเช่นกัน เพราะว่าประโยชน์เยอะมาก แล้วก็ยืดหยุ่นมาก ใช้ได้แทบทุกทีม รวมถึงเป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ แต่ก็มีความซับซ้อนในการที่จะปั้นค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกัน เดี๋ยววิดีโอนี้ก็จะมาอธิบายแนวทางในการปั้นนะครับ แต่ว่าก่อนจะเข้าเนื้อหาก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ก่อน นั่นก็คือร้าน PowerPay นะครับ ร้านรับเติมเกมที่เปิดมานาน แล้วผมก็เติมมาตลอด ไม่เคยมีปัญหาเรื่องแฮ็กเรื่อง refund นะครับ ร้านนี้ไว้ใจได้แน่นอน เขากดเติมเองตลอด แล้วก็มีโปรโมชั่นลดราคาให้กับทุกแพ็กเกจเลยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะเติมเกมถูกๆ แล้วก็ปลอดภัย ก็แนะนำร้าน PowerPay นะครับ สามารถติดต่อทางร้านได้ผ่านทาง ไลน์ หรือทาง Facebook ของร้านตามรายละเอียดที่อยู่ในคำอธิบายคลิปได้เลยนะครับ งั้นมาเริ่มกันที่ส่วนแรกนะครับ ก็คือในส่วนของพรสวรรค์ความสามารถ ในส่วนของการโจมตีธรรมดานะครับสำหรับคนที่อยากจะเล่นเป็นสายกายภาพ คอมโบการโจมตีธรรมดาของ Zhongli ก็คือแบบนี้ แต่ว่า คอมโบที่เร่ง damage ได้เร็วที่สุดเนี่ยก็คือคอมโบที่ยกเลิกแอนิเมชันหลังจากการเตะหอก ยกเลิกยังไงก็คือพอคุณเห็น Zhongli เตะหอก คุณก็กด dash แล้วคุณก็โจมตีต่อ คุณข้ามการโจมตีครั้งสุดท้ายไป หรือคุณอาจจะใช้การกระโดดนะครับ เตะหอกแล้วก็กระโดดเพื่อ cancel หรือ dash ก็ได้ แต่ถ้าเป็นการ dash มันเปลืองพลังงานนะครับ ก็ใช้การกระโดดก็ได้ หรือวิธีหนึ่งก็คือใช้การชาร์จโจมตีปิดคอมโบนะครับ การทำแบบนี้จะเร่ง damage ได้ดีกว่าการโจมตีปิดคอมโบธรรมดา แต่ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสมาก คุณก็โจมตีธรรมดาก็ได้นะครับ อันนี้เป็นไอเดียสำหรับคนที่อยากจะเร่ง damage ให้สุดเฉยๆ คราวนี้มาที่สกิล E สกิล E ก็คือถ้ากดแตะจะเป็นการวางเสา จะมี cooldown สี่วิ ตัวของเสาก็จะทำ damage ธาตุหินเรื่อยๆนะครับ แล้วมันสามารถเอามา combo กับตัวละครธาตุหินตัวอื่นที่วาง object หรือสิ่งของธาตุหินได้ เช่นตัวละครหลัก คุณสามารถวางโอ่งนะครับ ซึ่งตัวของโอ่งก็สามารถสะเทือนทำ damage รอบๆได้เหมือนกัน หรือตัวของอัลเบโดวางดอกไม้ก็สะเทือนได้เช่นกัน แล้ว object หินเนี่ยปกติแล้วคือจะมีจำนวนสูงสุดได้สามอัน ถ้าคุณวางมากกว่าสามอันเมื่อไหร่ อันก่อนหน้าจะหายไปนะครับ คราวนี้ถ้าคุณกดค้าง มันจะเป็นการใส่โล่พร้อมกับวางเสานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจำนวนเสาที่คุณสามารถวางได้ ซึ่งปกติแล้วก็คือหนึ่งอันนะครับ ถ้ามันถึงจำนวนสูงสุดแล้วเนี่ย มันจะไม่สามารถวางเพิ่มได้นะครับ อันนี้ของผมมีกลุ่มดาวเลยวางได้สองอันนะฮะ ตอนนี้โล่ของ Zhongli เนี่ยเป็นอะไรที่โกงมาก ให้สังเกตที่ตัวศัตรูที่อยู่รอบๆ จะเห็นว่ามันมีเครื่องหมายชี้ลงนะครับ มันคือ debuff ลดต้านทานของศัตรู ลดต้านทานตรงนี้เนี่ยจะเป็นการลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งต้านทานที่ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ สำหรับเกมนี้เนี่ยในส่วนของการคำนวณ damage นะครับ ถ้าศัตรูโดนลดต้านทานต่ำกว่าศูนย์เมื่อไหร่ มันจะลดแค่ครึ่งหนึ่งต่อ ยังไงยกตัวอย่างเช่นศัตรูส่วนมากในเกมเนี่ยจะมีต้านทานอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นของ Zhongli ที่ลด ยี่สิบ เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ แรก ก็จะลดตรงๆ พอศัตรูต้านทานเหลือศูนย์เมื่อไหร่ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ลดต่อก็จะหารครึ่ง เพราะฉะนั้นศัตรูก็จะเหลือต้านทานประมาณลบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง damage ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็จะตกประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือสำหรับเคสทั่วไป แต่ว่ายิ่งศัตรูต้านทานเยอะ ตัวของ damage ที่โล่ของ Zhongli สามารถเพิ่มขึ้นมาได้เนี่ย ก็ยิ่งเยอะตามไปด้วย แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าความสามารถอันนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ใช้ได้ง่ายมาก ขอเพียงแค่คุณมีโล่ของ Zhongli นะครับ แล้วมันก็ลดได้ทุกธาตุเลย เพราะฉะนั้นตีว่าโล่ของ Zhongli นี้สามารถเพิ่ม damage ให้กับทุกตัวละครได้ มันเป็นอะไรที่ใช้ง่ายและโกงมากๆ ส่วนความโกงข้อที่สองก็คือโล่ของ Zhongli เนี่ยมันเป็นอะไรที่หนามาก โล่ของ Zhongli จะหนาตามพลังชีวิตสูงสุดของ Zhongli นะครับ ยิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งหนา ซึ่งอย่าง Zhongli ของผมปกติเลือดประมาณ สามหมื่น เนี่ย โล่ก็จะหนา ตกประมาณ หนึ่งหมื่น นิดๆ แต่ว่า โล่ของ Zhongli สามารถ ดูดซับความเสียหายของทุกธาตุแล้วก็กายภาพได้ ก็คือเรียกได้ว่าทั้งหมดนะครับ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือคือ หนึ่งจุดห้า เท่า ก็โล่ของ Zhongli ผมรับ damage ได้ประมาณ หมื่นห้าพัน เกือบเกือบ หมื่นหกพัน ซึ่งมันเยอะมาก มันหนา พอๆกับพลังชีวิตของตัวละครหลายๆตัวเลยนะครับ โล่หนามาก อันนี้คือความโกงข้อที่สอง แล้วก็ความโกงข้อที่สามก็คือว่า cooldown เวลาคุณกดค้างเนี่ย มัน สิบสอง วิ แต่โล่ของคุณอยู่ ยี่สิบ วิ ก็คือโล่อยู่ได้นานมากๆ ทำให้ตัวละครของเราคือสามารถเล่นได้ง่าย แล้วก็ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าโล่หนา โล่อยู่นาน แล้วก็โล่ลดต้านทานเพิ่ม damage ให้ทุกตัวในเกมได้ คราวนี้มา skill ไม้ตาย skill ไม้ตายค่อนข้างจะตรงตัว คือใช้พลังงานน้อยแค่ สี่สิบ cooldown สิบสอง วิ ถือว่าไว แล้วก็ทำ damage รุนแรง รวมถึงทำให้ศัตรูกลายเป็นหินได้ ในส่วนของระยะเวลาก็สูงสุดอยู่ที่ สี่ วินะครับ ตอนไม้ตายเลเวลสิบ เอฟเฟกต์ก็ตรงตัวนะครับ ทำ damage หินอย่างรุนแรง แล้วก็แช่แข็งศัตรูให้เป็นหิน แค่นี้นะครับ ไม่มีอะไร วันนี้มาที่พรสวรรค์ เพิ่มเติมที่เป็นติดตัว อันแรกก็คือว่า กรณีที่เราใส่โล่ของ Zhongli อยู่แล้ว โล่โดน damage นะครับ ตัวละครที่เรากำลังควบคุมเนี่ยก็จะได้ในส่วนของเพิ่มประสิทธิภาพโล่ป้องกันขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถซ้อนได้ ห้า ครั้งสูงสุดก็เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ต่อเนื่องจนกว่าตัวโล่จะหายไปก็คือว่าถ้าโล่มันแตกหรือถ้าเราทำการสร้างโล่ใหม่ขึ้นมาเนี่ยความสามารถนี้ก็จะ reset นะครับ ถามว่ามันดีไหม ผมมองว่ามันก็มีประโยชน์ระดับหนึ่ง เวลาที่เราเจอศัตรูที่โจมตี รัวๆนะครับ หรือว่าถ้าเกิดโล่ของ Zhongli เราหนามากๆเนี่ย อันนี้ก็มีประโยชน์ใช้ได้ แต่ว่ามันไม่ใช่จุดเด่นของ Zhongli นะครับ มีก็ดีแต่ว่าไม่ใช่ความเทพความโกงอะไร แล้วก็พรสวรรค์ตัวนี้ก็คือเวลาที่เราไป craft อาวุธหอกนะครับ เราจะสามารถได้รับแร่ที่ใช้ในการหลอมเนี่ยคืนมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้พูดตรงๆว่า เฉยๆนะครับ ได้ใช้นานๆครั้ง แล้วก็มาอันสุดท้าย อันนี้ค่อนข้างจะสำคัญมากก็คือว่าการโจมตีของ Zhongli ทุกแบบ จะทำ damage เพิ่มขึ้น ตามพลังชีวิตสูงสุดของ Zhongli ก็คือถ้าเป็นเกี่ยวกับพวกการโจมตีธรรมดาชาร์จโจมตี จะแรงขึ้น หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุด เช่นถ้าเลือดของคุณประมาณ สองหมื่น damage ก็แรงขึ้นประมาณ สองร้อยแปดสิบ ต่อการโจมตีแต่ละฮิตนะครับ คราวนี้ถ้าเป็นในส่วนของ skill E ก็จะแรงขึ้น หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุด แล้วก็ถ้าเป็นไม้ตาย ก็ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุด คราวนี้มาที่คำถามแรกที่คนถามบ่อยก็คือ Zhongli ควรใส่พลังชีวิตหรือพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ ให้มาดูตารางนี้นะครับ ตารางนี้ ให้ดูที่เป็นสีฟ้าก่อนก็คือเป็นส่วนของอาวุธฟาโวเนียสซึ่งผมให้เป็นตัวแทนของอาวุธทั่วไป ก็คือเปรียบเทียบกับในส่วนของ damage ไม้ตายนะครับตัว Q อะนะ damage ของเสาสะเทือนก็คือตัว E damage ของ auto attack หรือโจมตีธรรมดา เอ เอ นะครับแล้วก็ความหนาของโล่ Zhongli เปรียบเทียบกับกรณีที่คุณไม่มี artifact กับคุณใส่ artifact เอช พี เปอร์เซ็นต์ หนึ่งอัน กับพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอัน ผลที่ได้ก็คือว่า ถ้าคุณจะเอา damage สูงที่สุดเนี่ย คุณก็ต้องใส่เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ ในขณะที่ถ้าคุณใส่พลังชีวิตเนี่ย damage มันเพิ่มมาพอประมาณ แต่มันก็ยังเบากว่าใช้พลังโจมตี แล้วก็ในส่วนของโล่ก็จะหนาที่สุดนะครับ มันดีคนละแบบ คุณก็ต้องเลือกว่าคุณอยากจะได้แบบไหน แต่ถ้าคุณมีหอกโฮมา ซึ่งหอกโฮมานี้จะเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวละครตามพลังชีวิตสูงสุดของตัวละครตัวนั้น มาดูที่สีเขียวนะครับ กรณีที่ เลือดของตัวละครต่ำกว่าครึ่ง ซึ่งมันจะบวกพลังโจมตีให้เยอะมาก คุณจะเห็นว่าในส่วนของไม้ตายเนี่ย การใช้ เอช พี เปอร์เซ็นต์ทำ damage ได้แรงที่สุด ส่วนถ้าเป็น damage ของ skill E แล้วก็โจมตีธรรมดาเนี่ย ถ้าคุณใช้ เอช พี มันเบากว่าการใช้โจมตีเปอร์เซ็นต์แต่เบากว่าไม่ได้เยอะมาก เบากว่าแค่นิดเดียว ในขณะที่ส่วนของโล่ก็แน่นอนว่าใช้ เอช พี เปอร์เซ็นต์เพิ่มหนาที่สุดนะครับ สิ่งที่ตารางนี้จะสื่อก็คือว่าถ้าคุณไม่มีโฮมา คุณต้องเลือกว่าจะเอาโล่หนา หรือคุณจะเอาโจมตีแรง แต่ถ้าคุณมีโฮมาเนี่ย ผมมองว่าใช้ตัว เอช พี เปอร์เซ็นต์ไปเลย ค่อนข้างที่จะดีที่สุดนะครับ เพราะว่า damage ไม่ได้ตกเยอะ แล้วก็โล่หนาด้วย มันค่อนข้างที่จะคุ้มมากนะครับ ต่อที่ในส่วนของ Artifact นะครับ เริ่มที่ค่าพลังก่อน ค่าพลัง Artifact ผมจะขอแบ่งออกเป็นประมาณ สี่ สายหลักๆ สายแรกก็คือถ้าเราเล่น Zhongli เป็น damage กายภาพ หลักๆ แล้วเราก็ใช้นาฬิกาเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้วยเป็นโบนัสกายภาพนะครับ สาเหตุที่ใช้ถ้วยเป็นพวกโบนัสกาย ไม่ใช้โจมตีเปอร์เซ็นต์ก็เพราะว่า พวกโบนัสเนี่ยจะเพิ่ม damage ได้มากกว่าการใช้โจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าใครอยากรู้วิธีการคำนวณก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์วิดีโอไว้ในคอมเมนต์ด้านล่าง เนื่องจากว่ามันค่อนข้างที่จะยาวนะครับ ส่วนหมวกก็ใช้เป็นพวกอัตราคิหรือความแรงคิ build แบบนี้ก็คือทำ damage กายภาพได้แรงที่สุด ส่วนถ้าเป็น damage หินนะครับ กรณีที่คุณไม่ได้ใช้โฮมาเนี่ย ก็ใช้นาฬิกาเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้วยโบนัสหิน หมวกก็อัตราคิความแรงคิ แต่ถ้าคุณจะเล่นเป็นสายผสม ระหว่าง damage หินแล้วก็มีโล่ด้วยนะครับ หรือถ้าคุณมีโฮมา ก็ใช้นาฬิกาเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ได้ damage พอประมาณได้โล่ด้วยนะครับ ถ้วยก็โบนัสหินเหมือนเดิม ส่วนหมวกก็จะใช้เป็นอัตราคีความแรงคีหรือคุณจะใช้เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์เพื่อเน้นโล่หนา ก็ได้เช่นกันไม่ได้ผิดอะไร ส่วนถ้าคุณจะเอาแบบโล่หนาสุดๆเลยนะครับ คุณก็ใช้ Artifact เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ล้วนก็ได้นะครับ คือทั้งสี่สายนี้มันไม่ได้มีสายไหนดีที่สุด อยู่ที่ว่าคุณอยากจะเล่นแบบไหน หรือคุณชอบแบบไหนต้องการอะไรนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นออฟลอง ถ้าคุณจะเอา damage คุณก็เน้นพวกอัตราคิความแรงคิตามด้วยพวกโจมตีเปอร์เซ็นต์ เอช พี เปอร์เซ็นต์แล้วก็ตามด้วยฟื้นพลังงาน แต่ถ้าคุณจะเอาโล่หนา คุณก็เน้นพวกออฟลองเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์กับพวกฟื้นพลังงานแล้วก็ เอช พี นะครับ ตอนนี้มาดูตารางนี้นะครับ เป็นตารางคำนวณ damage คร่าวๆ ซึ่งตรงนี้ไม่ได้คิดในส่วนของเซตโบนัส artifact นะ ไม่ได้คิดออฟลองนะครับ อาวุธขัดหนึ่งแล้วก็ ใช้ถ้วยเป็นโบนัสหิน ซึ่งมาเปรียบเทียบ สาม แบบก็คือว่าคุณใช้เป็น Artifact ในส่วนของนาฬิกาแล้วก็หมวกเนี่ยเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ทั้งคู่ กับแบบที่สองก็คือเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์บวกอัตรา cri หรือ cri rate นะครับ แล้วก็แบบที่ใช้เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์บวก cri rate ซึ่งถ้าดูตรงสีฟ้าก่อนก็คือในส่วนของฟาโวเนียสหรืออาวุธทั่วไปเนี่ย คุณก็จะเห็นว่าสายโจมตีบวก cri rate แรงที่สุด สาย เอช พี สองอันโล่หนาสุด แล้วก็สาย เอช พี บวก cri rate ก็ผสมอยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนถ้าเกิดคุณมีโฮมาก็ตรงสีเขียวกับสีม่วง คุณก็จะเห็นว่าในส่วนของ เอช พี บวก cri rate เนี่ย damage สูสีกับการใช้เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่โล่หนากว่า ซึ่งถ้าโดยส่วนตัวแล้ว ถ้าให้ผมเลือกผมคงใช้เป็น เอช พี บวก Critical Rate เพราะว่ามันได้ค่าพลังที่ค่อนข้างสมดุล แล้วก็โดยรวมค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับ แต่ว่าย้ำอีกทีหนึ่งถ้าคุณต้องการอะไร คุณต้องการโล่หนา คุณก็ใช้ เอช พี สอง อัน หรือ สาม อัน ถ้าคุณต้องการ damage pure ๆ คุณก็อาจจะใช้โจมตีเปอร์เซ็นต์ ต่อที่ในส่วนของเซตโบนัสนะครับ เซตแรกก็คือเซต No Base ซึ่งถ้าใช้ สอง อันเพิ่มความเสียหายไม้ตายก็เหมาะกับ Zhongli แล้วก็ถ้าใช้ สี่ อันสามารถ buff พลังโจมตีให้ทั้งทีมได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบสอง วิหลังกดไม้ตาย ซึ่งก็เหมาะกับ Zhongli เช่นกัน เพราะว่า Zhongli เนี่ยไม้ตายเขา cooldown สิบสอง วิ ถ้าคุณกดตลอดทั้งทีมก็ได้ buff แทบจะตลอดเวลา แล้วที่สำคัญก็คือว่าตัวของ Zhongli ตอนที่คุณกดไม้ตายเนี่ยอุกกาบาตที่เรียกมาตอนกดตอนนั้น ก็ได้ในส่วนของพลังโจมตีเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ตรงนี้ผมลอง test แล้วว่าฉะนั้น No Base คุณจะใช้ สอง ชิ้นหรือ สี่ ชิ้นก็โอเคนะครับ แล้วก็มีตัวของเซตเปต้าซึ่งปกติแล้วผมจะใช้เป็น สอง ชิ้นคู่กับ No Base นะครับเปต้าจะให้โบนัสความเสียหายหิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งสำหรับ Zhongli ที่เล่นเป็นสาย support damage เป็นหินเกือบหมด อันนี้ก็ถือว่าดีมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเล่นเป็นสาย Object หิน ก็คือเน้น damage จากในส่วนของการสะเทือนเนี่ย เซตนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์มาก ส่วนความสามารถ สี่ ชิ้น ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เนื่องจากว่ามันค่อนข้างจะวุ่นวาย คุณต้องตกผลึกให้ถูกธาตุที่ต้องการ แล้วคุณต้องให้ Zhongli ไปวิ่งเก็บนะครับ ส่วนตัวผมมองว่ามันวุ่นวายมาก ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แล้วก็เซตใหม่ก็คือ Tenacity of the Millelith เซตนี้ใส่ สอง อันเพิ่มพลังชีวิตให้ Zhongli ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าใส่ สี่ อัน เวลาที่สกิล E ก็คือเสา Zhongli มันทำ damage นะครับ ไม่ว่าจะตอนเรียกหรือตอนที่สะเทือนก็ตาม รวมถึงกรณีที่คุณใช้ object หินของตัวละครอื่น แล้วมันสะเทือนเนี่ย ก็นับเป็น damage ของ Zhongli นะครับ สามารถใช้ได้ ก็ทุกครั้งที่สกิล E ทำ damage เพิ่มพลังโจมตีให้ทั้งทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพโล่ป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สาม วินะครับ คราวนี้ถ้าถามว่าเซตไหนดีที่สุด ก็ให้มาดูตารางนี้เป็นตารางเปรียบเทียบ damage คร่าวๆ โดยอิงจากแค่ damage ของไม้ตายนะครับ คุณก็จะเห็นว่าใช้สองเปต้าบวกสองโนเบส ไม้ตายจะแรงที่สุด แต่ว่าตัวของสี่โนเบสเนี่ยเบากว่าแค่นิดเดียว แล้วมัน buff ให้ทั้งทีมด้วย เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้ว ผมให้สี่โนเบสค่อนข้างจะดีกว่า ยกเว้นว่าถ้าคุณต้องการที่จะเล่นสาย Object หิน เน้น damage จากการสะเทือนต่อเนื่องแรงๆเนี่ยสองเปต้าจะบวก damage Object หินด้วยนะครับ ส่วนสี่ Tenacity จะเป็น damage น้อยที่สุด แต่คุณ buff พลังโจมตีให้ทั้งทีมได้เหมือนกัน เหมือนกับสี่โนเบสแล้วก็ได้ความหนาของโล่เพิ่ม เพราะฉะนั้นสายนี้จะเป็นโล่ที่หนาที่สุด ก็ดีคนละแบบอีกเช่นกันนะครับ แล้วก็เซตทางเลือกก็จะเป็นสองเบต้าสอง Gladiator กับสองเบต้าสอง Tenacity ซึ่ง damage ก็ไม่ได้แย่ก็เป็นทางเลือกได้นะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วถ้าให้ผมเลือก ผมคงใช้เป็นสี่ Noblesse ถ้าผมมี Artifact ที่ออฟดีๆนะครับ ในปัจจุบันผมก็ใช้เป็นสองเบต้าสอง Noblesse อยู่ ซึ่งผมก็คิดว่ามันโอเคแล้ว ไม่จำเป็นต้องรีบเปลี่ยน หรือไปฟาร์มสี่ Noblesse ก็ได้ ส่วนสี่ Tenacity เนี่ย ถึงแม้ว่าความสามารถมันจะดี แต่คุณต้องระวังอย่างหนึ่งก็คือว่าความสามารถของมันจะทำงานเมื่อ ตัว skill E มันโดนศัตรู ซึ่งเวลาคุณสู้จริงๆเนี่ย คุณอาจจะวางเสา แต่ว่าศัตรูมันอยู่ห่างจากเสานะครับทำให้ความสามารถของ Artifact มันทำงานได้ไม่เต็มที่ คุณก็ต้องระวังตรงนี้ ซึ่งมันก็มีวิธีแก้ได้ก็คือว่าถ้าคุณมีกลุ่มดาวหนึ่ง คุณจะวางเสาได้เพิ่ม คุณสามารถเพิ่มความกว้างของการสะเทือน ครับให้โดนศัตรูได้ง่ายขึ้น หรือถ้าคุณเล่นทีม Object หิน คุณก็สามารถสะเทือนพร้อมกันสามอัน ก็เพิ่มความกว้างทำให้ศัตรูโดนสะเทือนได้ง่าย ก็เป็นการแก้ไขปัญหารูปแบบหนึ่งนะครับ ก็ให้ระวังตรงนี้ละกัน มันมีเงื่อนไขตรงนี้อยู่ มาที่ Artifact สายกายภาพบ้างนะครับ เริ่มที่ Pale Flame เซตนี้สามารถเพิ่ม damage ได้มากที่สุด ก็คือสามารถเพิ่ม damage กายภาพได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังโจมตี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่มีข้อแม้ว่าคุณต้องให้ skill ธาตุหรือ skill เสาโจมตีโดนศัตรู สอง ครั้งนะครับ แต่จากที่ผมลอง test Zhongli สามารถเก็บ สอง stack ได้ง่ายมาก เพราะว่า ตอนที่คุณวางเสาโดนศัตรูคุณได้ หนึ่ง stack แล้วพอเสาสะเทือน คุณได้อีก หนึ่ง stack คือคุณสามารถได้ สอง stack ภายในระยะเวลาแค่ประมาณ สอง วิ แล้วถ้าเกิดคุณสู้โดยที่ศัตรูโดน damage จากเสาเรื่อยๆเนี่ย คุณจะ stack เต็มตลอดเลยนะครับ เป็นเซตที่เหมาะกับ Zhongli สายกายภาพมาก แล้วคุณก็มีทางเลือกอย่างเช่นใช้เป็น สอง เพล นะครับ บวกกับ สอง Bloodstain ก็จะได้เป็นความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้นมาตรงๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตรงนี้คุณอาจจะเสียในส่วนของโจมตีเปอร์เซ็นต์ไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าคุณไม่ต้องกังวลเรื่องของการเก็บ stack ก็เป็นทางเลือกที่โอเคเช่นกัน แล้วก็มีเซตสี่ Gladiator ได้โจมตี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเสียหายการโจมตีปกติเพิ่ม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ สี่ Retracing Bolide ซึ่งทำให้โล่หนาขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การโจมตีปกติชาร์จโจมตีแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีเหมือนกัน คราวนี้ถ้าถามว่าเซตไหนดีสุดนะครับ ก็มาดูตารางเทียบ damage คร่าวๆก่อน ในส่วนของการโจมตีธรรมดา สี่ Pale Flame แรงสุดแน่นอน สอง Pale สอง บัตร damage ก็ตกลงมาหน่อย สี่ Gladiator damage drop ลงมาแค่นิดเดียว แล้วก็ สี่ Retracing Bolide ก็เบาสุด แต่ก็ได้ในส่วนของโล่หนานะครับ ส่วนตัวแล้วผมก็มองว่าดีคนละแบบนะครับ ถ้าคุณจะเอา damage ให้สุดเลยก็ใช้เป็นพวก สี่ Pale Flame แต่ถ้าคุณมีเซตอื่นๆในตารางที่ออฟมันสวยเนี่ย คุณก็ใช้เซตพวกนั้นไปแทนก็ได้นะครับ ตอนนี้มาในส่วนของอาวุธนะครับ จริงๆแล้ว Zhongli เป็นตัวละครที่ใช้หอกได้หลายอันมากๆ ขอเริ่มที่ ห้า ดาวก่อน ที่ดีที่สุดก็แน่นอนว่า Star of Homa ได้ความแรงคีคุณได้พลังชีวิตเพิ่ม คุณได้พลังโจมตีตามพลังชีวิต มันเป็นหอกที่ perfect ของ Zhongli มากๆ ไม่ว่าคุณจะเล่นสายกายภาพ หรือเป็นสาย damage หินนะครับ ดีมากๆเลย แล้วก็ถ้าเป็นห้าดาวอื่นๆ ก็เริ่มที่ตัวหอกเขียว หอกเขียวได้ในส่วน Critical Rate ซึ่งก็ถือว่าดีเช่นกัน แต่ความสามารถเนี่ย คุณต้องเอา Zhongli มาโจมตีเพื่อเก็บ stack เพราะฉะนั้นสำหรับสายกายภาพ ผมมองว่าหอกอันนี้น่าจะดีรองจากตัวของโฮมา คือจริงๆมันอาจจะแรงกว่าผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าโดยภาพรวมผมก็ให้โฮมาอันดับหนึ่งนะฮะ หอกเขียวนี้ผมให้เป็นอันดับสองละกัน แล้วก็ถ้าเป็นสาย damage หินสาย support มันก็พอใช้ได้ เพราะว่าค่าพลังมันดี แต่ความสามารถมันอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ มาที่หอกฟ้า หอกฟ้าถ้าเป็นสายกายภาพก็โอเค เพราะว่าคุณได้ความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเป็นสาย support คุณได้ฟื้นพลังงาน ก็ถือว่าโอเค แต่ความสามารถก็ไม่เหมาะเหมือนเคย เพราะว่าคุณต้องโจมตีธรรมดานะครับ ส่วนหอกหิน หอกหินได้พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนตัวแล้วผมเฉยๆนะครับ แล้วก็ความสามารถซึ่งคุณต้องมาโจมตีเก็บ stack อีกแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเล่นกับสายกายภาพถือว่าโอเคไหมโอเค แต่ถ้าเล่นกับสายหินก็ไม่เหมาะ คราวนี้มาที่อาวุธสี่ดาวก็จะมีอาวุธอันหนึ่งที่ถือว่าดีมากๆ ก็คือตัวของฟาโวเนียส เพราะว่ามีพลังโจมตีพื้นฐานที่ถือว่าสูงมากสำหรับสี่ดาว ได้ฟื้นพลังงาน ซึ่งก็ถือว่ามีประโยชน์ แล้วก็ความสามารถก็คือเวลาที่ Zhongli โจมตีติดคิก็จะมีโอกาสฟื้นนะครับ สร้างอนุธาตุมาฟื้นพลังงานให้ทั้งทีม ซึ่งการฟื้นพลังงานตรงนี้ทำให้ตัวละครในทีมของคุณใช้ไม้ตายได้บ่อยขึ้น ทำ combo ได้ต่อเนื่องขึ้น และหมายถึง damage ที่มากขึ้นด้วยนะครับ มันอาจจะไม่ใช่หอกที่ buff Zhongli โหดมาก แต่มัน buff damage ให้ทั้งทีมได้ดีมากๆ ส่วนตัวแล้วผมมองว่า หอกอันนี้ สำหรับสาย support หรือสายหินเนี่ยเป็นหอกที่ดีเป็นอันดับสองจากโฮมา ดีกว่าหอกห้าดาวสามอันที่ไม่ใช่โฮมาซะด้วยซ้ำนะครับส่วนตัวผมชอบอันนี้มากๆหรือจะเป็นทางเลือกอื่นอย่างเช่นตัวของ Prototype ที่ได้ฟื้นพลังงานก็ใช้ได้โอเคสำหรับสาย support แล้วก็มีตัวอย่าง Lithic Spear ซึ่งได้พลังโจมตีแล้วก็ มีอัตราคิจากความสามารถ Lithic Spear นี้จะใช้ได้ดีมากได้พลังโจมตีได้อัตราคีเยอะมากถ้าคุณขัดเกลาระดับสูงๆ แล้วคุณมีตัวละครหลี่เย่ในทีมหลายตัว นะครับอันนี้ก็ใช้ได้ทั้งสาย sup แล้วก็สายกายภาพ หรือ Battle Pass ได้อัตราคีได้พลังโจมตีก็ใช้ได้ทั้งสองสาย ตัวของ Black Cliff ที่ได้ในส่วนของความในคีก็คล้ายๆกับ Battle Pass นะครับใช้ได้ทั้งสองสายเหมือนกัน แล้วก็มีตัวของ Crescent Pike ซึ่ง Crescent Pike ถือว่าเป็นสีดาวที่ดีที่สุดของสายกายภาพเพราะว่าคุณได้โบนัสความเสียหายกายภาพ นะครับแล้วก็ความสามารถที่เพิ่ม damage ได้เยอะมากๆนะครับ ส่วนตัวของ Dragon Spine เนี่ย เอาจริงๆความสามารถมันเป็นรองตัวของ Crescent Pike นะถ้าคุณจะเล่นกายภาพแล้วก็ Crescent Pike ถือว่าดีกว่าตัวของ Dragon Spine ค่อนข้างจะเยอะมาก โดยเฉพาะถ้าคุณขัดเกลา Crescent Pike ได้ระดับสูงๆเนี่ย มัน damage พอๆหรือจะแรงกว่าห้าดาวซะด้วยซ้ำนะครับเป็นอาวุธที่จัดว่าค่อนข้างจะโกงกันเลย แล้วก็ อย่างสามดาวก็จะมีตัวของ Max Tassel ที่ได้พลังชีวิตกรณีที่คุณต้องการให้โล่ Zhongli หนามากๆแต่คุณไม่มีตัวของโฮมานะครับ มาที่กลุ่มดาวกันบ้างนะครับผมต้องบอกตรงนี้ก่อนเลยว่า Zhongli เป็นตัวละครที่เก่งตั้งแต่ ซี ศูนย์ หรือก็คือไม่มีกลุ่มดาวนะครับเป็นตัวที่เทพอยู่แล้วคุณไม่ต้องเปิดหากลุ่มดาวเลยก็ได้นะครับ สำหรับกลุ่มดาวอันแรกของ Zhongli ก็คือคุณสามารถวางเสาเพิ่มจากหนึ่งอันเป็นสองอัน สำหรับอันนี้ผมมองว่า ไม่ได้มีประโยชน์ อะไรมากนะครับคือมีก็ดีแต่มันไม่ได้คุ้มสำหรับว่าถ้าคุณงบน้อยแล้วจะเปิดหาเนี่ยผมมองว่าไม่ได้คุ้มเท่าไหร่นะครับ แล้วก็กลุ่มดาวที่สองอันนี้ถือว่าค่อนข้างจะดีมากเพราะว่า เวลาที่คุณกดไม้ตายจะเป็นการสร้างโล่ให้กับตัวละครของคุณ แล้วถ้าเกิดว่าคุณเล่นโหมด co-op เล่นกับเพื่อน มันก็จะสร้างโล่ให้เพื่อนด้วยนะครับมีประโยชน์ในโหมด co-op มากแต่ว่าเล่นคนเดียวก็ดีเหมือนกันเพราะว่าแทนที่คุณจะต้องมาเสียเวลากด E ค้างเพื่อสร้างโล่เนี่ย คุณสลับมากดไม้ตายแล้วเปลี่ยนตัวละครออกเลยก็ได้นะครับมันช่วยประหยัดเวลาได้ กลุ่มดาวที่สามเพิ่มเลเวล skill E สามเลเวลหลักๆก็คือโล่หนาขึ้นมีก็ดีนะครับ กลุ่มดาวที่สี่ อันนี้ผมมองว่าเป็นกลุ่มดาวที่ดีที่สุดเลย ก็คือว่าระยะไม้ตายเนี่ย มันจะกว้างขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ศัตรูจะโดนแช่เป็นหินนานขึ้นอีกสองวิ ผมลืมบอกไปนิดนึงว่าระยะการแช่เป็นหินเนี่ย มันจะเริ่มที่ประมาณ สามจุดหนึ่ง วิ แล้วก็ไปสูงสุดที่ สี่ วิตอน skill ไม้ตายเลเวลสิบ ตรงนี้สามารถเพิ่มเป็น หก วิได้ ซึ่ง cooldown ไม้ตายมัน สิบสอง วิ เพราะฉะนั้นมันก็ stun เป็นหินเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งของ cooldown ซึ่งถือว่านานมากนะครับ อันนี้ถือว่าทำให้คุณเล่นได้ง่ายขึ้นมากๆ กลุ่มดาวที่ห้า เพิ่มเลเวลไม้ตายสามเลเวล ก็ไม้ตายแรงขึ้น ถือว่าค่อนข้างจะดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็กลุ่มดาวหก ก็คือว่าเวลาที่คุณใส่โล่ Zhongli อยู่ แล้วตัวละครโดน damage นะครับ มันจะฟื้นพลังชีวิตให้กับตัวละครตัวนั้น เท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหาย เช่นถ้าโจมตีมาหมื่นหนึ่ง มันก็จะเป็น สี่พัน แต่มันมีข้อจำกัดว่าปริมาณการฟื้นในแต่ละครั้งจะไม่เกิน แปดเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตของตัวละครตัวนั้น เช่นถ้าตัวละครตัวนั้นเลือด สองหมื่น มันก็จะฟื้นได้เต็มที่ต่อครั้งแค่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ถามว่าดีไหมก็ถือว่าดี เพราะว่าคุณอาจจะเล่น Zhongli ในทีมโดยที่ไม่ต้องมีตัว heal ก็ได้นะครับ มีทั้งโล่หนาอยู่แล้ว แถมยัง heal ได้ แต่บางครั้งมันอาจจะไปขัด combo นิดนึง เช่น ถ้าคุณเล่นกับตัวของฮูเต๋า คุณอยากจะเลี้ยงเลือดให้ต่ำ หรือกรณีที่คุณให้ Zhongli ถือหอกฮูมา แล้วคุณอยากเลี้ยงเลือดให้ต่ำกว่าครึ่ง แต่ความสามารถอันนี้อาจจะ heal นะครับ ให้เลือดมันเกินครึ่ง ก็อาจจะไปขัด combo นิดนึง แต่โดยรวมแล้วถือว่ามีประโยชน์มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มดาวที่สำคัญของ Zhongli ที่สำคัญที่สุดคือ สี่ นะครับ แล้วก็ สอง กับ หก ก็ดีเช่นกัน แต่ย้ำอีกทีว่า Zhongli เทพอยู่แล้ว ไม่ต้องหากลุ่มดาวก็ได้นะครับ แล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือส่วนของการจัดทีม ซึ่งจริงๆ Zhongli เนี่ยสามารถเล่นได้ทุกทีม เดี๋ยวยกตัวอย่างของทีมสองหินก่อน ทำไมควรมีสองหิน เพราะว่าถ้าคุณมีสองหิน โล่จะหนาขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวละครที่มีโล่สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดต้านทานหินของศัตรูลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันเพิ่ม damage ให้ค่อนข้างเยอะมาก ซึ่งตัวหินที่ combo ได้ดีที่สุดก็คือตัวของอัลเบโด เพราะว่ามันช่วยฟื้นพลังงานได้ ตัวดอกไม้ก็ทำสั่นสะเทือนได้นะครับ แล้วก็ damage ต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ แรงมาก อัลเบโดถือว่า combo Zhongli ได้สุดยอด ตัวละครหลักก็ดีเช่นกันนะครับ วางโอ่งให้มันช่วยสะเทือนก็ได้ ฟื้นพลังงานได้ หนิงกวงก็ช่วยฟื้นพลังงานได้นะครับ แล้วก็ ทำ damage อะไรต่างๆก็ถือว่าดี โนเอลก็ได้เช่นกันโนเอลจะฟื้นพลังงานไม่ได้แต่ว่าคุณเอา Zhongli มาซับโนเอลก็ถือว่าดีมาก สำหรับเล่นกับหินมันค่อนข้างตรงตัวนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ใช่ตัวหินตัวที่ combo ดีก็อย่างเช่น ตัวของเบนเน็ต ที่สามารถ เอามา heal ได้ แล้วก็ buff damage ให้ไม่ตายแรงขึ้นได้มากๆตัวของโมนาก็ debuff ศัตรูโดน damage แรงขึ้นได้เช่นกัน ตัวรวบอย่างเช่นเวนตี้กับซูโคสก็รวบศัตรูมาแล้วก็โยนอุกกาบาตทำ damage ง่ายๆก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวที่ Zhongli เอาไป sup ได้ดีมากก็จริงๆอย่างตัวของฮูเต๋าที่ต้องการเลี้ยงเลือดให้ต่ำนะครับตัวของเซียวที่มีปัญหาเลือดลดเรื่อยๆ Zhongli ก็ช่วย save ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ถ้านอกจากตัวพวกนี้ คุณก็เอาไปเล่นได้แทบทุกทีมเพราะว่าโล่ของ Zhongli มันเทพ แต่ที่คุณต้องระวังหน่อยก็คือเวลาคุณไปเล่นกับทีมที่เล่น combo แช่แข็งเพราะว่า ตัวเสาสะเทือนของ Zhongli เนี่ย มันสามารถทำให้ศัตรูที่ติดแช่แข็งเนี่ย แตกจากการติดแช่แข็งได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะวางเสาคุณอาจจะต้องหันหลัง แล้วค่อยวางก็มีที่ต้องระวังแค่นั้นแต่โดยรวมแล้ว คุณใช้ Zhongli ได้ แทบทุกทีมในเกมยืดหยุ่นมากๆครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเนื้อหาเพียงแค่นี้นะครับหวังว่าจะพอเป็นประโยชน์แล้วก็ตอบคำถามของหลายๆคนได้ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ